ละครซีรีส์เกาหลีเรื่อง ปิ๊งรักยัยตัวร้ายตอนที่สอง เอาละจ้ะนักเรียนทุกคน ตอนนี้ก็หมดคาบของครูแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวเตรียมตัวลงไปกินข้าวที่โรงอาหารได้เลย อ่าฮะดีจังเลย หิวข้าวจนไส้จะกิ่วอยู่แล้ว หิวเหมือนกันแหละ ตอนเช้ากินไข่ดาวแค่สองฟองเอง เออนี่กังยู กินข้าวเที่ยงเสร็จแล้ว ส่งฉันไปหาน้องแฮอันหน่อยได้ไหมอ่ะ ซอนมินเป็นหนุ่มเจ้าชู้มาก เขาเที่ยวจีบสาวๆไปทั่วโรงเรียนเลย นายนี่จริงๆเลยนะ น้องแฮอันคนไหนอีกล่ะ กังยูเบื่อหน่ายในความเจ้าชู้ของซอนมินซะเหลือเกิน รถไฟชนกันไม่รู้ตั้งกี่ครั้ง แต่ซอนมินก็ยังไม่เข็ด มุนอา เที่ยงนี้เราจะกินอะไรกันดีล่ะจ๊ะ วันนี้ฉันพกเงินมาเพียบเลย ฉันเลี้ยงเธอได้นะ เลี้ยงฉันหมดทุกอย่างที่ฉันอยากกินเลยหรอ ว้าว จะกินอะไรดีนะ ฉันกินจุมากเลยนะ ถ้าเธอจะเลี้ยงฉัน รับรองกระเป๋าเงินเธอฉีกแน่ มุนอาแกล้งหยอกจีอึน และในขณะนั้น อาจารย์แทยอนก็สังเกตเห็นอะไรบางอย่าง หืม มุนอา เอาอีกแล้วนะเธอ มานี่สิ มานั่งใกล้ๆครูสิ ตามกฎของโรงเรียน ถุงเท้าต้องเป็นสีขาวนะจ๊ะ ทำไมมันสีแดงแปรดแบบนี้เธอจะรักษากฎของโรงเรียนหน่อยไม่ได้หรือไง โห อาจารย์คะ เมื่อวานก็ย้อมผมสีทอง วันนี้ก็ใส่ถุงเท้าสีแดงมาอีก ก็ถุงเท้าสีขาวของหนูมันแห้งไม่ทันนี่คะอาจารย์ หนูเพิ่งย้ายเข้าบ้านใหม่ด้วย อะไรก็ไม่พร้อมละค่ะ มุนอา เธอนี่ข้ออ้างสารพัดเลยนะ ฉันละปวดหัวกับเธอจริงๆ หนูขอโทษค่ะอาจารย์ กังยูนั่งหัวเราะเบาๆอยู่คนเดียว ตั้งแต่เจอผู้หญิงมา มุนอาก็คงจะเป็นผู้หญิงที่วุ่นวายที่สุดในโลก <laughs> ผู้หญิงแบบเนี้ย เราคงไม่เอาชีวิตของเราเข้าไปเกี่ยวข้องหรอก ผู้หญิงอะไร ไม่เคยรักษากฎระเบียบอะไรสักอย่าง คอยแต่จะแหกคอกตลอดเวลา จริงไหม ซอนมิน แต่ฉันว่าผู้หญิงแบบนี้ก็น่ารักดีนะ เพียงแค่ควบคุมยากก็เท่านั้นแหละ ถ้าเป็นฉัน ฉันก็คงจะไม่เอามาเป็นแฟนหรอก มันจะเสียการปกครองเปล่าๆ <laughs> มุนอา เดี๋ยวฉันว่าจะเอากระเป๋าเงินไว้ใต้โต๊ะล่ะ ขี้เกียจพกไปโรงอาหารด้วยอ่ะ เอาไว้ในโต๊ะของฉันนี่แหละ มันปลอดภัยดี มุนอาไม่เห็นด้วยที่จีอึนจะเอากระเป๋าเงินไว้ในโต๊ะ มันคงไม่ปลอดภัย เท่ากับพกไปโรงอาหารด้วยหรอก ฉันว่าไม่ดีหรอกนะจีอึน เออน่า เราลงไปกินข้าวแค่แป๊บเดียวเอง งั้นก็ตามใจเธอนะ แต่ถ้าเงินหายเธอจะทำยังไง อย่าพูดเป็นลางสิมุนอา ฉันแค่เตือนเธอ เอาน่า ฉันมั่นใจว่าไม่หาย ฉันว่าที่มุนอาเตือนมันก็ถูกแล้วนะ ในห้องของเราอาจจะไม่มีใครขโมย แต่ห้องอื่นล่ะ ถ้ามีคนเข้ามาในนี้แล้วเอาเงินไปจะทำยังไง กังยู พูดเตือนจีอึนด้วยความเป็นห่วงเช่นกัน ตอนก่อนปิดเทอมก็มีเงินเพื่อนห้องสี่หายเหมือนกันนะ ตายแล้วมีเรื่องแบบนี้ด้วยหรอ คนที่จะขโมยเงินคนอื่นได้เนี่ยต้องเป็นคนแบบไหนกันนะ เอาเถอะฉันไปกินข้าวก่อนแล้วกัน ฉันก็จะไปแล้วเหมือนกัน จีอึนเร็วๆ ฉันหิวข้าวแล้ว ปะไปกินข้าวกันซอนมิน เมื่อทุกคนออกไปกินข้าวกันหมด โอสองเพื่อนห้องหนึ่งก็ได้แอบเข้ามาในห้องของพวกเขา เธอเดินไปนั่งตามโต๊ะ แล้วก็ค้นกระเป๋า ค้นใต้โต๊ะของแต่ละคน โหเอ้ย ในนี้ไม่เห็นมีอะไรเลย เฮ้ย เดี๋ยวลองมาดูโต๊ะนี้ดีกว่า เฮ้ย ในนี้มีเงินด้วยอะเฮ้ย ไม่มีใครเห็น หยิบใส่กระเป๋าเลย เมื่อโอซองได้กระเป๋าเงินแล้ว เธอก็รีบเดินออกจากห้องไป หลังจากที่กังยูและซอนมินกินข้าวเที่ยงเสร็จ พวกเขาก็พูดกันถึงเรื่องฟุตบอลเมื่อคืนนี้ โถ่เอ้ย ฉันเสียดายมากเลย เมื่อคืนง่วงนอนก็เลยหลับไปก่อน ไม่รู้เลยว่าใครชนะ นายรู้หรือเปล่าล่ะ ฉันก็เผลอหลับไปเหมือนกันแหละ จริงๆไม่อยากนอนดึก เพราะตอนเช้าก็ต้องรีบมาโรงเรียน สองหนุ่มคุยกันเรื่องฟุตบอลอย่างออกรสออกชาติ ตามประสาของคนที่ชอบกีฬาประเภทนี้ มุนอาและจีอึนก็กินข้าวเที่ยงเสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่พวกเธอก็ยังไม่ขึ้นห้องเรียน มุนอา เสาร์นี้เราไปดูหนังกันไหม มีหนังเรื่องใหม่มาด้วยนะ เธอชอบแนวไหน หนังรักหรือหนังสยองขวัญล่ะ มีหมดแหละ ฉันไม่ค่อยชอบไปโรงหนังอะนะ เพราะว่าฉันชอบดูเองที่บ้านอะ คนเยอะฉันขี้เกียจไปยุ่งด้วย ฉันว่าเราหาหนังสือสนุกๆ แล้วไปนั่งอ่านที่สวนสาธารณะดีกว่า เอาแบบนั้นเหรอ งั้นเราหาอะไรอร่อยๆไปกินด้วยนะ มุนอาและจีอึนพูดคุยกันอย่างสนุกสนาน จนลืมไปว่าจีอึนนั้นทิ้งกระเป๋าเงินไว้ในใต้โต๊ะของตัวเอง เอาล่ะจ้ะนักเรียน เข้าห้องเรียนได้แล้วนะ ไปกันเถอะเพื่อนๆเร็วๆ เฮ้ย เดี๋ยวก็เข้าเรียนสายอีกหรอก เร็วๆสิกังยู เมื่อทุกคนเข้ามาอยู่ในห้องเรียน จีอึนก็นึกได้ว่าทิ้งกระเป๋าเงินไว้ใต้โต๊ะ เธอจึงล้วงมือเข้าไปดู แต่ปรากฏว่า แย่แล้ว มุนอา กระเป๋าเงินฉันหายไปไหนก็ไม่รู้ ทำยังไงดี ฉันจำได้ว่าฉันเอากระเป๋าเงินไว้ใต้โต๊ะนี่แหละ โธ่เอ้ย เงินที่ฉันเก็บสะสมมา ใครกันนะเป็นคนขโมยไปใจร้ายที่สุด เฮ้ย ฉันบอกเธอแล้วไงว่าอย่าทิ้งกระเป๋าเงินไว้ในห้องเรียน เงินตั้งเยอะตั้งแยะ ของมีค่าแบบนั้นน่ะเราควรเก็บไว้ เอาแล้วไง เงินของจีอึนหาย ในฐานะหัวหน้าห้อง ฉันจะต้องหามันให้เจอว่าใครเป็นคนขโมยไป ได้เลย เดี๋ยวฉันจะช่วยหาเอง ห้องของเราไม่เคยมีขโมยเลยนะ คนที่ขโมยไปจะต้องเป็นเพื่อนต่างห้องแน่นอน แต่ตอนนี้เรายังไม่ควรปลักปลำใคร ต้องหาหลักฐานซะก่อน อะไรนะ เงินของจีอึนหายไปอย่างนั้นหรอ ใครเป็นคนเอาไปกันนะ แย่แล้วค่ะทุกคน เงินของจีอึนหายไป แบบนี้ต้องช่วยกันตามหาขโมยนะคะ อย่าลืมติดตามในตอนต่อไปนะคะ ว่าจะจับขโมยได้หรือเปล่า